ใครคือครู ครูคือใคร ในวันนี้
ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล
ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์
ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด
ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้พากเพียร
ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน
ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน
ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์
มีดวงมานเพื่อมวลชนใช่ตนเอง
ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง
สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ประวัติคุณครูอัญญดาตันไล้ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดวังเย็น รัฐราชประสาทวิทยา ครูอัญญดาตันไล้เกิดวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ที่บ้านไผ่ขาด ตำบลคูคำพัน อำเภอโคกปีบ จังหวัดปราจีนบุรี เป็นบุตรของคุณพ่อสมาน คุณแม่จันวิชาชาญ มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน และได้สมรสกับนายบงกฎตันไล้ ผู้อำนวยการโรงเรียนทุ่งสะเดาประชาสรรค์ มีบุตรด้วยกันสองคน ประวัติการศึกษา คุณครูอัญญดาตันไล้ได้จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตบางแสน ปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยบูรพา ประวัติการเข้ารับราชการ คุณครูอัญญดาตันไล้ได้รับราชการบรรจุเป็นครูครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านเนินสะอาด อำเภอสระแก้ว จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนบ้านเขาสะท้อน อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนไทรทองอุปถัมภ์ อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนวัดแปลงยาว อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา และลำดับสุดท้ายเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ย้ายมาทำการสอนที่โรงเรียนวัดวังเย็น รัฐราชประสาทวิทยา อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา ได้ทำการสอนและปฏิบัติหน้าที่ เป็นเวลาทั้งสิ้น แปด ปี รวมอายุราชการทั้งหมด เป็นเวลา สามสิบเก้า ปี สิบ เดือนที่ได้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ของครูผู้สอน และครูอัญญาดา ตันไล้ได้ให้คติประจำใจในการทำงานและการดำรงชีวิตไว้ว่า ทำหน้าที่ปัจจุบันให้ดีที่สุด
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือกล้าวท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู
บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
ประวัตินายสมชัย ทรัพย์บุญช่วย ตำแหน่งแม่บ้าน โรงเรียนวัดวังเย็น รัฐราชประสาทวิทยา นายสมชัย ทรัพย์บุญช่วย เกิดวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ที่บ้านวังเย็น ตำบลวังเย็น อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา นายสมชัย ทรัพย์บุญช่วย เป็นบุตรคนเล็กของครอบครัว มีพี่น้องสามคน ประวัติการศึกษา นายสมชัย ทรัพย์บุญช่วย ได้เข้าศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด ที่โรงเรียนวัดวังเย็น รัฐราชประสาทวิทยา เป็นนักเรียนรุ่นแรกของโรงเรียนวัดวังเย็นที่เปิดสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ถึงปีที่ เจ็ด และได้สอบไล่ได้ลำดับที่หนึ่งของโรงเรียนวัดวังเย็นรัฐราชประสาทวิทยาทุกชั้นปี และจบการศึกษาที่โรงเรียนไผ่แก้ววิทยาในระดับมัธยมศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ประวัติการทำงานของนายสมชัย ทรัพย์บุญช่วย ได้บรรจุเป็นลูกจ้างประจำตำแหน่งนักการภารโรงที่โรงเรียนวัดวังเย็นรัฐราชประสาทวิทยาเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และได้ปฏิบัติหน้าที่มาจนถึงอายุครบ หกสิบ ปี ซึ่งได้เกษียณอายุราชการ นับเวลาปฏิบัติหน้าที่ทั้งหมด รวมอายุราชการ ยี่สิบสาม ปี นายสมชัย ทรัพย์บุญช่วย ได้ให้คติในการทำงานและการดำเนินชีวิตไว้ดังนี้ ชีวิตต้องสู้เพื่อความอยู่รอด
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย